ใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่โพย
พู้น
บ่าวโตได้แต่ลูกกระจอกมันนี่นะ
พู้นน่ะ
วาสนา
เป็นลูกน้อยเลยครับ เอ้ย พู้นน่ะ
อุ้ย ครับ สวัสดีครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ มาพาพ่อพี่น้องครับ
สวัสดีครับ บ่าวดินห้อยดินถิ่นอีสานครับ
ครับ พาพ่อพี่น้องครับ มาหาหน่อไม้คือเก่าครับพี่น้อง ฝนตกฟ้าฮ้องเป็นได้กะมาคือเก่าครับ ใจบางครับ มากับไอ้ดินลาวครับ
ครับผม
ครับ มาลุ้นด้วยกันครับ ว่าสิได้คือบ่ได้บ่ดี ฝนรินแท้ๆ อยู่
ครับ
ครับ เดี๋ยวสิไปหาหน่อใหญ่ๆ จักสิได้บ่ได้ ตามมาเลยกันแล้วกันครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ พี่น้องครับ หน่อแรกแหกหมานครับ หน่อใหญ่ขนาดครับ หน่อเหี่ยวครับพี่น้อง ครับ โอ้ ครับ ครับ เดียวครับพี่น้อง อุ้ย ครับ อวบอิ่มบันเทิงใจครับผม ครับ นี่ครับ หน่อหนึ่งครับ ฝนตกฟ้าฮ้องกะมาคือเก่าครับ ไอ้ดินละว่า สู้อย่างเดียว สายลุยครับ ครับ กำลังงามๆ ครับพี่น้อง ครับผม ครับ ฝนก็ตกพ้อฝน คนก็จะหาหน่อไม้พ้อคนครับ งามขนาดครับ ครับ พี่น้อง บรรยากาศครับ ฝนตกรินบ่เซาครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ครับคุณเนี่ย เห็ดก็อยากออกเพราะเห็ดครับ เห็ดหน้างัวพ่อน้อง ครับ เห็นดอกเดียวครับ บ่มีหมู่เพิ่นมานำ บ่เอาไปดอก ปล่อยเพิ่นไว้ซะ ครับ บ่าวโตหาเลาะตากฝนเล่นจะเข้ากันครับ ครับ นี่หน่อหนึ่ง บรรยากาศก็ดีคัก น่านอนคัก โอ้ยครับ เอา ชีวิตต้องสู้ครับ เฮ็ดจั่งใดเนาะ คันบ่ลงคลิปก็คึดฮอดอีพ่ออีแม่ของเฮา คึดฮอดพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ เบิ่งละเนาะ หน่องามอยู่ครับ ครับ โอ้ งามขนาดครับ พี่น้อง อุ้ย ครับล่ะ เบิ่งเบิ่ง สวยสดงดงามตามท้องเรื่อง แฮงฝนตกแฮงขวดง่ายครับ ช่วงนี้ ครับ พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งนำครับ ดอกกำลังงามงามครับ ครับ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งไตไก่ครับ บ้านบ่าวโต ครับ เนี่ยดอกงามครับ กำลังสวยๆ นะครับ บานแข็งครับ นี่พี่น้องทางนี้ก็มีครับ กำลังหน่อยๆครับ บ่าวโตบ่ได้เอามีดมานำครับ หน่อยตะปอดแต่แปะครับพี่น้อง ถ้าเป็นไก่กับลูกเกียบครับ โอ้ยครับ งามขนาดครับ นี่ครับหน่อหนึ่งครับ กำลังขาวจั๊วะเลย ครับ เห็นอยู่ครับ มีอ้ายละเอิ้นอยู่ฝั่งพุ้นครับ พี่น้อง อยู่คนละฝั่งครับ ใกล้ๆกัน มันขาดครับ โอ้ครับ อุ้ย งามขนาดครับพี่น้อง ครับ สวยงามแฮงครับ ครับ กำลังสวยๆครับผม มาหาหมู่อากาศดีๆครับพี่น้อง อากาศเป็นตานอนเว้นดีครับ เป็นไงเนาะครับ ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องครับ ฝนตกแน่บ่เนาะครับ ทางบ้านบ่าวโตตกอยู่ครับ ตกกะ แต่ว่าก็บ่แฮงครับ บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอน ตกเทื่อละคราวครับพี่น้อง นะ นี่ก็เบิ่งเนี่ย ก้มอยู่ข้างบน อวบอิ่มครับ หน่อใหญ่ๆครับ ครับ เดี๋ยวครับ อุ้ย หน่อใหญ่แฮงครับ ถือว่างามขนาดครับ งามแฮง ยานางมีละบ่ทางพุ้น ข้าวเบียร์มีละบ่ <laughs> อ้ายละว่าอย่าเว้าเรื่องยานางไหล บ่อนใดอยู่ คุณครับ มาเบิ่งแหน่พี่น้อง อย่าลืม อย่าลืมไปเก็บผักกะแยงให้ด้วย ให้กกคอกนั่น เสียมือบ่าวโลดมื้อนี้ หมานคัก ได้เสียมใหม่มา โอ้ย คมขนาดครับ บายบ่ได้ แต่ว่าบ่คุยดอกเรา สับ 10 เทื่อบ่ขาดบ่หยัง <laughs> เสียบ่าวโตบ่ผิดหวัง รับรองได้กินโลด ซี้นเสื่อนมาขายก็จะไปเอาเด้อแม่เด้อ บ่แซ่บเท่าหน่อไม้ข่อยดอกมื้อนี้ อดถ่ากินก่อนบ่เกินเที่ยง ว้าย ยุ ยุ โอ้ย เจ้าเบิ่งแน่ สิหาว่าบ่าวคุยบ่ บ่าวบ่ได้ขี้คุยพอเม็ด ครับ งามงามครับพี่น้อง
บ่าวโต
ครับ เป็นหยังอ้าย
ใหญ่พี่
ว้าย
หน่อนี่เกือบ 2 โลครับ แม่เอฟซีครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำอ้ายนะครับ บ่าวโตได้แต่หน่อปีจิ
คุณนา
โอ้ย ที่ลำบู
หน่อไม้ไก่กอครับ
ครับ โอ้ย ใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่โพด
คุณ
บ่าวโตได้แต่ลูกกระจอกมันนี่น้อย
คุณน่ะ
วาสนา
ลูกน้อยเลยครับ เอ้ย คุณน่ะ
อุ้ย มาสร้างพ่อเลยครับ
พี่ เต็มตา
เต็มแล้ว ว้าย โอ้ย ปลูกน้ำเดี๋ยวหน่อย <laughs> ครับ หาต่อกัน
โอ้ ครับ
เดี๋ยวได้ยักดอกมันหมาน ครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง อยู่ไกลๆ กันครับไอ้ดินบาดนี้ แล้วในเมียเพิ่นไปแล้ว เบิ่ง
เอาผัวบ่
ผัว ผัวน้อยคือผัวใหญ่ครับ เบิ่งของบ่าวโตครับ วาสนา
บ่หันผัวอันนี้เมียบ่จัก
ครับ โอ้ย สาธุเด้อ ได้ก็ได้สูสีกันเด้อ คือผัวเมียบ่เกิงกันบ่
เออ
ครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ สงสัยสิบ่ธรรมดาครับ
คนนี่
เบิ่ง พี่น้องจะมาลุ้นเบิ่งโลด เพิ่นว่าเพิ่นได้ผัวไปแล้ว อุ้ย
ใหญ่อยู่ดอกมันไกลกว่า ใหญ่บ่
สงสัยสิคืออยู่
สีม่วงอะไรไม่ใช่
อ้ายเราได้เมียไป มาลุ้นนำกันครับว่าเป็นผัวน้อยคือผัวใหญ่เพิ่นเด้อ
โอ้ งามมันตัวนั้น มันเป็นคนบิดเขาเงาค่อย
เข้านะครับ เดี๋ยวสิอ้ายเพิ่นซับให้เบิ่ง ครับ อ่ะ มืออาชีพมาใส่เบิ่งได้ครับ จักบาท
ใส่ละเนาะ มันเห็นแล้วบ่
นี่ครับ
ฮะ
นี่ เอา เปลี่ยนให้มืออาชีพใส่เบิ่ง
บ่าวโตพ้อ
ครับ
หน่อห่างกอครับ บ่าวดินก็เลยสิกดให้บ่าวโตครับ
มาพ้ออยู่ใกล้กันครับพี่น้อง เจ้าเบิ่ง
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ฝีมือบ่าวโตบ่ถึงกันรุ่นใหญ่ปานนี้
บุ้ย บ่าวโตพูน
โอ้ย บ่ธรรมดา <laughs> ว้าย
ไม้บรรทัดหนึ่ง คุณ
จะไขเป็นไผเด้อพี่น้องครับน้องกัน
ว่านี่ใส่นิโก
ว้าย
อันนี้ใส่ฝรั่ง ฝีมือจักสิซ้ำใดล่ะพี่น้อง
บ่าวโตยันมันหมุนอ่อเนาะ
ฝีมือนะบ่เท่าใดหรอกครับ น้ำนี่ที่มันกอหัวกอก้นนี่
กอถึงหม่องไข่เด้ อุ้ย บ่เป็นตาได้เหมารถ 10 ล้อมาใส่เอาบ่ เหมือนหนอ โอ้ย
โอ้
ใหญ่บ่ใหญ่
เออ
เฮ้อ
ลั่นละบาดนี่เบิ่ง
โอ้
ป้า
ครับ อีดอก
โอ้ย พี่หำ กอมันเสียงลง
โอ้ย ครับ
มันอันดันยาก
เจ้าเบิ่งแน่ดิ
ป้า
ว้าย
ทำกันอร่อย ครับ ผมครับพี่น้อง ผมก่อน
นี่ครับพี่น้อง ของไอ้ดินเล่า บู๊ นี่หน่อเมียเพิ่น นี่ครับ ของบ่าวโตหน่อผัว ครับ ผัวใหญ่ หรือว่าผัวน้อยครับ
โอ้
คักขนาด
หน่อน้องดินใส่ใหญ่เลยครับ ปาด
ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
นี่ของบ่าวดินครับ นี่ของบ่าวโต เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเนื้อผิว
กอเดียวกันครับ
โอ้
คือว่าหมานนั่นล่ะ
ครับผม เอามาลุ้นกันอีกครับ
ครับ มื้อนี้ก็เปียกม่อนยอดบนเฮือนสินครับพ่อพี่น้อง ครับ นี่หน่อหนึ่ง บางหันได้หน่อบักใหญ่หนึ่งพ่อพี่น้องครับ กับอ้ายเล่าผู้ละหน่อ ชีวิตแต่ละมื้อละเว็น <laughs> ครับ สู้กับขวากหนามโดยตรง หนามกับบ่หวั่นครับ ครับผม เบิ่งละ โอ้ ครับ งามคือกันครับ เป็นบ่ใหญ่เท่าหน่อบางหันครับ แต่ว่างามขนาดพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ครับ แต่ว่าอยู่เลิกนี่ เอาเพิ่นซ่อนลงไปอีกครับ ครับพี่น้องนะ ครับ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง หน่อกำลังงามครับ ครับ ถมไว้ ครับผมพี่น้องครับ หน่อหนึ่งครับ นี่เงาเพิ่น พอดีแล้วครับ
ครับ
ครับ พี่น้องนะ
โอ้ หน่องามอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้
หน่องามอยู่ หน่องามอยู่
ครับ มุกๆ ครับผม อวบอิ่มบันเทิงใจ งามหมดเลยนี่ ครับ นี่หน่อหนึ่งครับ พี่น้อง
ทางยายไพ่น่ะ นี่เราบอก
ครับ
ไอ้
ครับ นี่หน่อหนึ่งครับ งามอยู่พี่น้อง ฝนก็ตก พอฝนครับ ตกบ่เซาครับ รินน้อยรินใหญ่อยู่นี่พี่น้อง ครับ ย่านโทรศัพท์ก็ย่านโทรศัพท์เปียก <laughs> ครับ ครับ บ่าวโตก็สิได้กลับแล้วครับพ่อน้อง ครับ นี่ครับของบ่าวโตครับ ครับ ก็ได้พอมีอยากมีกินมื้อนี้ ฝนตกครับพ่อน้อง ครับ อยู่ดนบ่ได้ โทรศัพท์เปียกอีเล่ครับ ของไอ้ดินเต็มกะต่าคือเก่าครับ
ครับ
ครับ ความหมานคนละอย่างกับบ่าวโต บ่าวโตนี่ เฮ้ย จะเป็นหลุดเหี่ยไปทางใดคนหมาน <laughs> ครับ บ่าวโตก็สิได้เมือแล้วครับพ่อน้อง ครับ มื้อนี้บ่าวโตก็สิอำลาพาจากพ่อน้องแล้วครับ กับไอ้ดินครับเปียกมอดยอดครับ
ครับ เปียกฮอดหำ
โอ้ย มันละเปียกไปเบิดตัวอย่างล่ะ ที่เว้าเลยตอน
ครับ
ครับ พอได้อยากได้กินครับพ่อน้อง ครับ ก็ขอบบุญขอบคุณครับ ไปทั้งเอื้อยอ้ายชายหญิงพ่อน้องทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามาเยี่ยมรับชมครับ บ้านหลังน้อยๆ ของบ่าวโตครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ ขอบคุณไปทางเอฟซีครับ ไอ้ดินของเฮาครับ พ่อไอ้ดินถิ่นอีสาน ไอ้บอยแดนดินถิ่นอีสานครับ สาวเมฆครับ อีสานพาเลาะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมยม เข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังน้อยๆ ครับ บ้านหลังน้อยๆ บ้านหลังนี้ เว้าผิดเว้าถืกครับพ่อน้อง
หนาวลิ้นพันกัน
ฝนเข้าปากครับ บ่าวโตก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อครับพ่อน้องครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ ฝากน้องชายไว้นำแน่ครับ สวัสดีครับ
ครับ